สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราหยิบเรื่องใกล้ตัวมากๆเอ่อผลไม้ที่เรียกว่าเห็นกันทุกวี่ทุกวันเลยก็ว่าได้ คู่ครัวไทยเรามานาน นั่นก็คือกล้วยน้ำว้านี่เองครับ
ใช่ค่ะ อาจจะดูธรรมดาธรรมดาเนาะ ราคาถูก หาซื้อง่าย แต่เชื่อไหมครับว่าเบื้องหลังความธรรมดาเนี่ยแหละ มีอะไรซ่อนอยู่เยอะมาก ทั้งสรรพคุณ เรื่องน่ารู้ต่างๆ วันนี้เราจะมาขุดคุยข้อมูลที่เราหามากันค่ะ เกี่ยวกับกล้วยน้ำว้าเนี่ยแหละ
ใช่ครับ อาจจะดูธรรมดาธรรมดา แต่ก็มั่นใจได้ว่าทุกคนเนี่ยยังรู้ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะกันเลยค่ะว่า อะไรที่ทำให้กล้วยบ้านๆอย่างกล้วยน้ำว้าเนี่ยมันพิเศษจริง ๆ ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือกลั่นเอาเฉพาะเอ่อเนื้อเนื้อเน้นๆที่น่าสนใจ หรือบางทีอาจจะแบบพลิกความเชื่อเดิมๆของเราเกี่ยวกับกล้วยน้ำว้าไปเลยก็ได้นะครับ เพื่อให้เราเข้าใจมันมากขึ้น แล้วก็ใช้ประโยชน์จากมันได้เต็มที่ขึ้น เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากภาพรวมกว้างๆก่อนเลยนะครับ ปกติเราพูดถึงกล้วยก็จะนึกถึงแต่ผลมันใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วเหมือนกับว่าแทบทุกส่วนของต้นกล้วยเนี่ย คนไทยเราเอามาใช้ประโยชน์ได้หมดเลยจริงไหมครับ
จริงที่สุดเลยค่ะ อันนี้เป็นความสุดยอดของกล้วยเลย คือความอเนกประสงค์แบบใช้ได้ทุกส่วนจริง ๆ ตั้งแต่ใบตองเลยนะคะ ที่เราคุ้นๆกันก็ห่อขนมห่อหมกทำกระทง
ครับ ใช่ใช่
ซึ่งมันเป็นการใช้วัสดุธรรมชาติที่ดีมากๆเลยนะคะ แบบว่ารักโลก แต่ในภูมิปัญญาเก่าๆเนี่ยเขายังใช้รักษาแผลห้ามเลือดได้ด้วยนะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ ส่วนลำต้นเทียมหรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าหยวกกล้วยนะคะ ก็นำมาทำกับข้าวได้ตั้งหลายอย่าง แกงหยวก ยำหยวก
อร่อยด้วยนะแกงหยวกเนี่ย
ใช่ค่ะ อร่อยมาก หรือจะเอาไปเป็นอาหารสัตว์ก็ได้อีก คือคุ้มค่าจริง
จริงด้วยครับพอพูดแบบนี้นึกภาพออกเลยทั้งใบ ทั้งหยวก หัวปลี หรือแม้แต่รากก็น่าจะมีประโยชน์หมดเลยเนาะไม่ใช่แค่ผลอย่างเดียว แสดงว่ามันเป็นพืชที่แบบผูกพันกับวิถีคนไทยมากๆเลยนะเนี่ย สะท้อนความเข้าใจธรรมชาติจริง ๆ ทีนี้กลับมาที่ตัวผลกันบ้างครับ ที่เรากินกันบ่อยสุดเลย เห็นลูกเล็ก ๆ กลมๆแบบนี้ครับ ข้างในมันมีอะไรดีๆ ซ่อนอยู่บ้างครับ ที่ทำให้แบบว่าผู้ใหญ่ชอบบดให้เด็กเล็ก ๆ กินกันนะครับ
ค่ะ ถ้าดูที่คุณค่าสารอาหารในกล้วยน้ำว้าสักผลหนึ่งนะคะ นอกจากพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลธรรมชาติแล้วเนี่ย ก็มีใยอาหาร อันนี้ช่วยเรื่องขับถ่ายอยู่แล้ว
ครับ อันนี้รู้กันดี
แต่จุดที่น่าสนใจคือมันเป็นแหล่งโพแทสเซียมที่ดีเลยค่ะ ช่วยเรื่องความดันโลหิตได้ แล้วก็มีวิตามินซี แล้วก็มีเบต้าแคโรทีนด้วยนะคะ
อืมอืม
แต่ที่อาจจะไม่ค่อยรู้กันเท่าไหร่คือ ในกล้วยน้ำว้าเนี่ยมีกรดอะมิโนจำเป็นอยู่หลายตัวค่ะ อย่างเช่นอาร์จินิน แล้วก็ฮิสติดีน สองตัวนี้สำคัญมากต่อการเจริญเติบโต
โอ้เหรอครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในเด็กทารกนี่ก็เลยเป็นเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่มาสนับสนุนภูมิปัญญาเดิมๆที่เราให้เด็กเริ่มอาหารเสริมด้วยกล้วยบดนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีอีกตัวที่น่าสนใจมากคือทริปโตแฟนค่ะ
ทริปโตแฟน เอ่อ ชื่อนี้ไม่ค่อยคุ้นเลยครับสำหรับผลไม้ มันช่วยเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับ
ค่ะ ทริปโตแฟนเนี่ยเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่ร่างกายเราจะเอาไปใช้สร้างเป็นสารสื่อประสาทที่ชื่อว่าเซโรโทนิน
อ๋อ เซโรโทนินสารแห่งความสุข
ใช่เลยค่ะ ที่เขาเรียกกันว่าสารแห่งความสุขนั่นแหละค่ะ มันช่วยควบคุมอารมณ์ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย สงบลง ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อไปถึงเรื่องการนอนหลับที่ดีขึ้นด้วย
โห
มีข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตเลยนะคะ ที่เขาอ้างอิงงานวิจัย บอกว่าการกินผลไม้รวมถึงกล้วยน้ำว้าเนี่ยมากกว่าวันละ สอง ชิ้น อาจจะมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงหรือบรรเทาอาการซึมเศร้าได้ด้วยค่ะ
โห อันนี้น่าสนใจมากเลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องกายภาพเรื่องพลังงาน แต่ส่งผลถึงอารมณ์ด้วย กลายเป็นมูดฟู้ดแบบบ้านๆที่หาง่ายราคาไม่แพงไปเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แบบนี้การที่คนรุ่นก่อนหรือผู้ใหญ่แนะนำให้กินกล้วย อาจจะมีเหตุผลลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องอิ่มท้องก็ได้นะครับเนี่ย
เป็นไปได้มากค่ะ
แล้วนอกจากเรื่องสารอาหารพื้นฐานกับเรื่องอารมณ์ที่เพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้สรรพคุณด้านสุขภาพอื่น ๆ ที่เรามักจะได้ยินเกี่ยวกับกล้วยน้ำว้า มีอะไรที่แบบโดดเด่น หรือว่าน่าสนใจเป็นพิเศษอีกบ้างครับ
อืม ถ้าให้เลือกที่เด่นๆนะคะ แล้วก็อาจจะแบบพลิกความเข้าใจเดิมๆนิดหน่อย หรือมีเคล็ดลับซ่อนอยู่เนี่ย คิดว่าเป็นเรื่องระบบทางเดินอาหารค่ะ
อ๋อครับครับ
เรื่องนี้ชัดเจนมากแล้วมันก็เชื่อมโยงกับความสุกหรือดิบของกล้วยโดยตรงเลยค่ะ
อ่าใช่ใช่ประเด็นนี้ผมเห็นในข้อมูลเหมือนกันครับว่ากล้วยดิบกับกล้วยสุกนี่ใช้แก้ปัญหาคนละอย่างเลย มันต่างกันยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ จุดนี้สำคัญมากเลยต้องเลือกกินให้ถูกอาการนะคะ ถ้าเป็นกล้วยสุกนะคะ แต่ต้องเป็นสุกกำลังดีนะ คือเปลือกเหลืองนวลอาจจะมีเขียวปนนิดๆ ไม่ใช่งอมดำนะคะ อันนี้จะเหมาะกับคนที่มีปัญหาท้องผูกค่ะ
ครับ ท้องผูกกินกล้วยสุก
ใช่ค่ะ เพราะว่าในกล้วยสุกเนี่ยมันจะมีสารตัวหนึ่งชื่อเพคตินสูง เพคตินเป็นใยอาหารชนิดที่ละลายน้ำได้ค่ะ พอกินเข้าไปมันจะไปช่วยอุ้มน้ำทำให้อุจจาระเรานุ่มขึ้น แล้วก็เพิ่มเมือกหล่อลื่นในลำไส้ทำให้ถ่ายง่ายขึ้นไม่ต้องเบ่งเยอะ
อ๋อ เข้าใจละ
ซึ่งพอถ่ายง่าย มันก็ช่วยเรื่องริดสีดวงทวารได้ทางอ้อมด้วยค่ะ
ครับผม
ทีนี้ถ้าเป็นกล้วยดิบหรือกล้วยห่ามๆที่เปลือกยังเขียวๆอยู่เลยเนี่ย อันเนี้ยจะตรงกันข้ามเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาท้องร่วง หรือโรคกระเพาะอาหาร
อ๋อเหรอครับ ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าในกล้วยดิบเนี่ยมันจะมีสารอีกตัวหนึ่งที่ชื่อแทนนินสูงมาก สารตัวนี้มันจะมีรสฝาดๆนะคะ แล้วก็มีคุณสมบัติเป็นสารฝาดสมาน
ฝาดสมาน
ใช่ค่ะ คือถ้าในกรณีท้องร่วงเนี่ย แทนนินมันจะไปช่วยลดการบีบตัวหรือการเคลื่อนไหวของลำไส้ที่มันมากผิดปกติ ช่วยลดการเสียน้ำ แล้วก็อาจจะช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียบางชนิดที่เป็นสาเหตุได้ด้วย ส่วนในกรณีโรคกระเพาะนะคะ แทนนินจะไปทำหน้าที่เหมือนไปช่วยเคลือบผนังกระเพาะกับลำไส้ค่ะ ลดการระคายเคืองจากกรดหรืออาหารรสจัด แล้วก็ยังช่วยส่งเสริมการสมานแผลในกระเพาะด้วย
โห
ภูมิปัญญาไทยเราก็คือเอากล้วยดิบไปฝานบางๆ ตากแดดให้แห้ง แล้วก็บดเป็นผงเอาไว้ชงดื่มก่อนอาหารหรือก่อนนอนค่ะ
เข้าใจเลยครับ แสดงว่าสารสำคัญในกล้วยนี่ มันเปลี่ยนไปตามระยะความสุกนี่เอง ถ้าท้องผูกต้องกินสุกๆหน่อย แต่ถ้าท้องเสียหรือปวดท้องแสบท้องจะกรดเกิน ต้องเลือกกินดิบๆหรือห่ามๆใช้ผิดนี่อาการอาจจะแย่ลงได้เลยนะเนี่ย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ใช่ค่ะ อาจจะยิ่งทำให้ท้องผูกหนักขึ้น หรือท้องอืดได้ถ้ากินดิบตอนท้องผูก หรือถ้าท้องเสียแล้วไปกินกล้วยสุกก็อาจจะไม่ช่วยอะไร เผลอๆอาจจะระบายมากขึ้นไปอีก
นี่คือความฉลาดของคนสมัยก่อนเลยนะครับ ที่สังเกตแล้วก็ใช้ประโยชน์จากของใกล้ตัวได้ตรงจุดมาก
ใช่ค่ะ เป็นภูมิปัญญาที่น่าทึ่งมาก
ๆ แล้วมีประโยชน์ด้านอื่นที่น่าสนใจมากๆอีกไหมครับ นอกเหนือจากเรื่องระบบทางเดินอาหาร
อีกเรื่องที่เอ่อส่วนตัวคิดว่าน่าทึ่งมากๆ คือเรื่องการบำรุงกระดูกค่ะ
บำรุงกระดูก กล้วยเนี่ยนะ ปกติเรานึกถึงนม แคลเซียม
ใช่ค่ะ กล้วยมีแคลเซียมก็จริงนะคะ แต่ก็ไม่ได้สูงมากเมื่อเทียบกับนม หรือปลาเล็กปลาน้อย แต่ว่ามันมีเคล็ดลับที่น่าสนใจมากๆค่ะ คือมีข้อมูลบอกว่าการนำกล้วยน้ำว้าห่ามๆไปปิ้งไฟนะคะ จะช่วยทำให้ร่างกายเราดูดซึมแคลเซียมที่มีอยู่ในกล้วยเนี่ยได้ดีขึ้นถึง สี่ เท่า
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ สี่เท่า แค่เอาไปปิ้งเนี่ยนะ อันนี้เซอร์ไพรส์มากครับ ปกติเราคิดว่าโดนความร้อนแล้วสารอาหารมันจะลดลงใช่ไหมครับทำไมการปิ้งถึงช่วยเรื่องแคลเซียมได้ล่ะครับ
อืม อันนี้กลไกที่แน่ชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะต้องรอการศึกษาเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่ามีสมมติฐานหนึ่งค่ะว่า ความร้อนเนี่ยอาจจะไปทำให้โครงสร้างของสารประกอบบางอย่างในกล้วยมันเปลี่ยนไปทำให้แคลเซียมมันถูกปลดปล่อยออกมาในฟอร์มที่ร่างกายดูดซึมได้ง่ายขึ้น
อ๋อ
หรืออีกทางคืออาจจะไปลดสารบางตัวในกล้วยดิบ ที่มันอาจจะขัดขวางการดูดซึมแคลเซียมอยู่ พอโดนความร้อนสารนั้นมันก็ลดลง ร่างกายก็เลยดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้นค่ะ
โห สุดยอดเลย กล้วยปิ้งที่เราเห็นขายกันทั่วไป ไม่ใช่แค่ของอร่อยแล้วนะเนี่ย แต่มีประโยชน์เรื่องกระดูกซ่อนอยู่แบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ถือเป็นภูมิปัญญาที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับคนที่ต้องการเสริมแคลเซียมนะคะ โดยเฉพาะเอ่อผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงเรื่องกระดูกพรุน การกินกล้วยปิ้งเป็นครั้งคราวก็อาจจะเป็นทางเลือกเสริมที่ดีได้ค่ะ นอกเหนือจากแหล่งแคลเซียมหลักอื่นๆ
ครับผม ส่วนประโยชน์อื่น ๆ ที่เราอาจจะพอเคยได้ยิน อย่างเช่น ช่วยลดความดันโลหิต เพราะมีโพแทสเซียมสูง หรือช่วยป้องกันโลหิตจาง เพราะมีธาตุเหล็ก อันนี้ก็ถือเป็นข้อดีเสริมเข้ามาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นประโยชน์เสริมที่ดีทำให้กล้วยน้ำว้าเป็นผลไม้ที่ค่อนข้างแบบว่า ครบเครื่องในราคาที่แบบสบายกระเป๋ามากๆ
ครับ ยิ่งรู้ประโยชน์เยอะขนาดนี้ ยิ่งอยากกินเลยครับ แต่ปัญหาคลาสสิกเลย ซื้อมาหวีหนึ่ง แป๊บเดียวสุกงอมเร็วมาก กินไม่เคยทันเลย มีเคล็ดลับดีๆไหมครับ ในการเลือกซื้อ การเก็บ หรือว่าการกินให้ได้ประโยชน์สูงสุด
มีค่ะ มีเคล็ดลับดีๆเลยค่ะ แล้วก็ใช้ได้จริงด้วยนะคะ เริ่มจากการเลือกซื้อก่อนนะคะ นอกจากดูว่าผลมันกลมๆมนๆหน่อย คือเหลี่ยมที่ผลมันน้อยลง แสดงว่าแก่กำลังดี ไม่ใช่แก่จัดจนแข็ง มีข้อมูลแนะนำว่า ถ้าเราเลือกได้นะคะ ลองเลือกหวีที่มีจำนวนผลประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบหก ลูก
อ้าวทำไมล่ะครับ
เชื่อกันว่าเป็นหวีที่อยู่ตำแหน่งต้นๆเครือค่ะ ซึ่งมักจะได้รับสารอาหารสะสมได้ดีกว่า หวีที่อยู่ปลายๆเครือ ที่อาจจะมีผลเยอะกว่าแต่เล็กกว่านะคะ
อ๋อ มีแบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ควรเลือกซื้อตอนที่มันยังห่ามๆหน่อย คือเปลือกยังเขียวๆปนเหลืองนิด
ครับ ซื้อแบบห่ำๆมาก่อน
ๆ ทีนี้การเก็บรักษาอันนี้สำคัญมากเลยค่ะ ถ้าอยากชะลอให้มันสุกช้าลง พอกลับมาถึงบ้านนะคะ ให้เด็ดกล้วยออกจากขั้วหวีทีละลูกเลยค่ะ
เด็ดออกเลยล่ะครับ
ใช่ค่ะ เด็ดออกเป็นลูกๆเลย เพราะว่าสารที่มันเร่งให้กล้วยสุก คือเอทิลีนนะคะ ส่วนใหญ่มันจะถูกปล่อยออกมาจากบริเวณขั้วหวี การเด็ดออกจะช่วยชะลอได้ระดับหนึ่ง แล้วก็วางไว้ที่อุณหภูมิห้องปกติก่อน พอเปลือกเริ่มจะเหลืองๆนะคะ ทีเนี้ยให้เอากระดาษค่ะ กระดาษอะไรก็ได้ หนังสือพิมพ์เก่า กระดาษ เอ สี่ มาห่อ อาจจะห่อสัก สองถึงสาม ลูกต่อแผ่นก็ได้ค่ะ
ห่อทำไมครับ
การห่อกระดาษจะช่วยดูดซับความชื้นที่กล้วยมันคายออกมาค่ะ ซึ่งความชื้นนี้แหละเป็นตัวเร่งให้เปลือกมันดำแล้วก็เน่าเสียเร็วขึ้น จากนั้นนะคะ เอาที่ห่อกระดาษแล้วเนี่ยใส่ถุงพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง มัดปากถุงพอประมาณ แล้วก็แช่ตู้เย็นช่องธรรมดาค่ะ
โห หลายขั้นตอนเลย ห่อกระดาษ ใส่ถุง แช่เย็น
ใช่ค่ะ ความเย็นจะช่วยชะลอกระบวนการสุกของเอนไซม์ในผลกล้วย วิธีนี้จะช่วยยืดอายุให้เราเก็บกล้วยไว้กินได้นานขึ้นเยอะเลยค่ะ จากปกติไม่กี่วันอาจจะอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลย
โอ้โห อันนี้น่าลองมากครับ เทคนิคเด็ดออกจากหวีแล้วห่อเข้าตู้เย็นเนี่ย ปกติวางไว้ข้างนอกแป๊บเดียวจริง ๆ เปลือกดำแล้วต้องรีบกินให้หมด คราวนี้จะลองทำตามดูเลยครับ จะได้มีกล้วยกินนาน
ลองดูค่ะ ได้ผลดีทีเดียว ส่วนการกินนะคะ ก็ควรกินตอนที่มันสุกกำลังดีค่ะ คือเปลือกเหลืองนวลๆ อาจจะมีเขียวปนๆหน่อย หรือเริ่มมีจุดดำๆเล็กๆ ที่เรียกว่าลายกระนะคะ
ๆ ครับ
เพราะถ้าห่ามไปมันก็จะฝาด แล้วก็อาจจะทำให้ท้องอืดได้ แต่ถ้างอมเกินไปน้ำตาลก็จะสูงมาก อาจจะไม่เหมาะกับบางคน
ครับผม
แล้วก็มีเคล็ดลับการปอกเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ ลองปอกเปลือกจากด้านบน คือด้านที่เป็นขั้วกล้วยลงมาหาด้านล่างหรือปลายผลนะคะ
ปกติผมปอกแต่ปลายฮะ หักปลายแล้วปอกขึ้น
ลองเปลี่ยนดูค่ะ เพราะว่าส่วนปลายผลหรือก้นกล้วยเนี่ย มันมักจะหวานที่สุด การที่เรากินไล่จากส่วนขั้วลงมา จะทำให้เราได้รับรสหวานตอนท้ายสุดพอดี มันจะรู้สึกว่า เออ อร่อยจนคำสุดท้ายหมดผลพอดีค่ะ
อ๋อ เป็นจิตวิทยาการกินเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ย น่าสนใจดีครับ ทำให้การกินกล้วยดูมีรายละเอียดขึ้นมาเลย เราคุยกันเน้นที่ผลกล้วยมาเยอะเลยนะครับ แต่ตอนต้นๆ เราเกริ่นไว้ว่าทุกส่วนมีประโยชน์ จริง ๆ แล้วส่วนอื่นๆ นอกจากผลอย่างราก ลำต้น ใบ หรือว่าหัวปลีเนี่ย มันมีสรรพคุณอะไรที่น่าสนใจตามตำรับยาพื้นบ้านอีกไหมครับ นอกเหนือจากการใช้ทำอาหารหรือห่อของที่เราคุ้นเคยกัน
มีบันทึกไว้เยอะเลยค่ะ ในตำรายาพื้นบ้านไทยเรา อย่างรากนะคะ เขาใช้ต้มดื่มช่วยแก้ขัดเบา คือช่วยขับปัสสาวะนั่นเองค่ะ
อ๋อ รากเนี่ยแก้ขัดเบา
ใช่ค่ะ ส่วนยางที่ออกมาจากส่วนต่างๆของต้น โดยเฉพาะจากใบหรือจากแผลที่ต้นเนี่ย มีฤทธิ์ห้ามเลือดแล้วก็สมานแผลได้ดีมากๆเลยค่ะ คนสมัยก่อนเวลาโดนมีดบาดก็จะเอายางกล้วยนี่แหละมาทา
โหจริงด้วย
ใบตองนอกเหนือจากห่อของแล้วนะคะ ยังใช้ประคบรักษาแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก หรือแผลอื่นๆได้ด้วยค่ะ เพราะมันมีความเย็น แล้วก็อาจจะมีสารบางอย่างช่วยลดการอักเสบ
ครับ
ส่วนหัวปลี อันนี้คุณแม่แม่น่าจะคุ้นเคยกันดีว่าช่วยบำรุงน้ำนมขับน้ำนมสำหรับคุณแม่หลังคลอดได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ
ครบวงจรจริง ๆ ครับ ตั้งแต่รากจรดใบ ยันหัวปลีเลย ใช้ได้หมดไม่มีทิ้งเลยจริง ๆ เป็นพืชที่แบบสะท้อนภูมิปัญญาความผูกพันกับวิถีชีวิตคนไทยมาก ๆ เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ สุดยอดจริง ๆ
เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดนี้มาแล้วเนี่ย มันบอกอะไรกับเราบ้าง ผมว่านะ มันทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่ากล้วยน้ำว้าเนี่ย ผลไม้บ้านๆข้างรั้วที่เราอาจจะมองข้ามไป จริง ๆ แล้วมันคือ superfood ราคาประหยัดดีๆ นี่เอง คือมันเต็มไปด้วยสารอาหาร มีสรรพคุณที่น่าทึ่ง และยังเจาะจงตามระยะสุกดิบอีกต่างหาก แถมยังใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนจริง ๆ คุ้มค่ามากๆ
ถ้าเรามองในภาพรวมที่กว้างขึ้นไปอีกนะคะ จะเห็นว่ากล้วยน้ำว้าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยค่ะ ของทรัพยากรธรรมชาติใกล้ตัวเราที่มันมีคุณค่ามหาศาลซ่อนอยู่ ทั้งในแง่สุขภาพที่มันเข้าถึงง่าย ราคาไม่แพง ใครๆก็กินได้ ในแง่เศรษฐกิจชุมชน แล้วก็ในแง่วัฒนธรรมอาหารการกินของเราด้วย
ครับ
การที่เราเข้าใจสรรพคุณเหล่านี้อย่างถ่องแท้อย่างเช่น รู้ว่าเออท้องผูกกินสุกนะ ท้องเสียกินดิบ หรือเคล็ดลับอย่างการเอาไปปิ้งเพื่อเพิ่มการดูดซึมแคลเซียมเนี่ย มันเหมือนเราได้เครื่องมือดูแลสุขภาพง่ายๆ ที่ธรรมชาติเขาให้มารอบตัวเราเลยนะคะ
จริงครับ ทั้งอร่อย มีประโยชน์ หาง่าย ราคาถูก แถมตอนนี้รู้วิธีเก็บให้กินได้นานขึ้นอีก แบบนี้ต้องมีติดบ้านไว้จริง ๆ แล้วล่ะครับ
ใช่เลยค่ะ ควรมีติดบ้านไว้ แล้วเรื่องนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดต่อไปนะคะว่า ในเมื่อแค่กล้วยน้ำว้าที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย มันยังมีแง่มุมที่น่าทึ่งมีภูมิปัญญาซ่อนอยู่มากมายขนาดนี้ แล้วพืชผักผลไม้พื้นบ้านอื่น ๆ ที่อยู่รอบตัวเราล่ะคะ
อืม นั่นสินะครับ
มันอาจจะมีศักยภาพหรือสรรพคุณดีๆ ที่เรายังไม่รู้ หรือว่ามีความรู้จากภูมิปัญญาดั้งเดิมที่อาจจะกำลังค่อยๆ หายไป รอให้เรากลับไปค้นพบอีก มากน้อยแค่ไหน
ครับ
เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ ให้เราลองกลับไปสังเกต ลองไปสำรวจสิ่งใกล้ ๆ ตัวเรากันมากขึ้น อาจจะเจออะไรดีๆ ซ่อนอยู่อีกเยอะเลยก็ได้ค่ะ